สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกยางใหม่นะครับเด้อ วิธีการนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่ ยางนะครับ ว่าเขาปลูกขนาดใดนะครับ เอาตามไปเบิ่งกันนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ นี่ ระยะห่างระหว่างต้นของแปลงนี่อยู่ที่ 2 เมตร 50 เด้อครับพี่น้องนะครับ ระยะห่างระหว่างแถวนี่ 3 เมตร 50 ครับ นี่ระยะจากนี้นะครับ มาฝั่งนี้นะครับ 3 เมตร 50 ระยะจากนี้นะครับ นี่ มาหาอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับ 2 เมตร 50 นะครับ บางคนว่าคือถี่แท้นะครับ บางคนด้วยขีดจำกัดของเรื่องพื้นที่นะครับ ก็เลยได้ประมาณนี้นะ <laughs> บางคนมีที่หลายก็อาจจะปลูกห่างกว่านี้นะครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวพาเพิ่นย่างไปเบิ่งเพิ่นปลูกนะครับ นี่พี่น้อง หลักอีหยังคือเสียบไว้จังซี่นะครับ หลักนี่มีประโยชน์คือหนึ่ง เสียบไว้เป็นการประเมินว่าหลุมมีจักหลุมนะครับ แล้วก็สิอันนั้นจังใดนะครับ สิปลูก ขุดทางใด การขุดหลุมปลูกนะครับ กับปลูกฝั่งเดียวกันนะครับพี่น้องเด้อ สมมติว่าหลักข้างซ้ายของหลักหรือข้างขวาของหลักนะครับ เฮากะอันนั้นไปนะครับ นี่ อยู่นี่เนื้อที่เป็น 2 ไร่กว่านะครับเนี่ย 2 ไร่กว่า เพิ่นซื้อยางมาประมาณจักร้อยต้นก็ 400 ต้นนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง หลัก นี่พี่น้อง สมมติว่าหลักนี่หลักเสียบไปถ้าขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมขนาด ในหลุมมีหยังแน่นะครับนี่ ก็สิมีใส่ฟูราดานนะครับ แล้วก็ปูนขาวนะครับ ฮองสองอย่างนี่ก่อนเบื้องต้นนะครับ เพื่อกันเชื้อรากับฆ่าแมลงนะครับ นี่พี่น้อง แล้วแต่ไผมักเด้อครับ ขุดขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้แค่พอแต่ล้มต้นยางนะครับ ดินกะซุ่มดีนะครับ นี่ เบิ่งพี่น้อง ฝั่งขวามือนะครับของไม้นะครับ ถี่เติบนะครับ จังได๋ก็จั่งบำรุงเอาเนาะนะครับ เนื่องจากดินหน่อยนะครับ นี่พี่น้อง หลังจากการขั้นตอนการปลูก เฮาขุดหลุมแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็โห้ยฟูราดานครับ อันนั้นลงไป เฮาก็ย้ายไว้ก่อนครับ นี่ย้ายต้นยางไว้นะครับ นะครับ ยายไว้ จากนั้นก็จะปาดถุงดำนะครับ อันนี้ยางเขาเอิ้นยางซัดหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ35 ถึง 40 บาทแล้วแต่ ครับ อันนี้1,251นะครับ นี่ นายหอยเพิ่นมาปลูกยางนะครับเอามาเบิ่งวิธีการเด้อบัดนี้เด้อ วิธีการนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องไป ยางมือใหม่นะครับ อ๋อปาดถุงเด้อครับนี่ อ๋อกรีดเอามีดหยังเนาะมีดน้อย
คัตเตอร์คัตเตอร์ครับผม
คัตเตอร์
นิดหน่อยก็ได้
หรือมีดน้อยเด้อพี่น้อง
นิดหน่อยก็ได้ตามที่ถนัด
นะครับ กรีดนะครับเอาลงเลยก็กรีดแรงสีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ๋อ ค่อยๆเห็ดเข้าไป นะครับ นี่ย่างก็นอนไหวนะครับ เบิ่งพี่น้อง แล้วแต่ผู้ถนัดเด้อครับเห็นแห้งร้ายเบาแตกกับบ่เกิดอีกหรือจังใดอีกจะแม่นยากเนาะผมว่า ค่อยๆเห็ดนะครับนี่ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดปลูกสำหรับมือใหม่หัดปลูกขั้นตอนการ ปลูกนะครับ ในหลุมแบบนี้ตั้งตรงนะครับ หันปลายไปทางใดทางหนึ่งนะครับปลายต้นนะครับ ปลายตั้งตรงแล้วเฮากะ เอาถุงออกนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ เอาดินมาก่อนดินมาใส่ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังก็คือ ยานอันนั้นนะครับพี่น้องยานหากมัน ยานเบามันแตกนะครับ ค่อยๆเห็ดต้องพิธีพิถันแน่นะครับช่วงนี้ นะครับ ออกมาแล้วครับ นี่พี่น้อง เอียงไปข้างหนึ่งกระถมบาดนี้ นะครับ กดลง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ เรียบร้อยบ่ครับนี่
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยโอ้ เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเฮากะจัง ถมให้มันมิดนะครับให้เห็นแต่ตอกับ อย่างละใบยางนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ นี่เพิ่นก็ปลูกมาแล้วพี่น้อง นะครับ เบิ่งขั้นตอนนะครับ การปลูก ตัวนี้ เอาลงแล้วก็ค่อยๆจับใบน้ำพี่น้อง ก็เอาถมลงนะครับ กดลงแน่นะครับ โอ้ มึงพี่น้อง สวยงามอีหลีเปิ้นวะ <laughs> อ้าวลุ้นกันว่าจะโตขนาดไหน ครับอ้าว เป็นแนวทางนะครับเด้อ นะครับ มื้อนี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในการปลูกยางนำมาฝากพี่น้องนะครับ ติดตามต่อนะครับเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้ยางให้นี่ ใหญ่แน่นอนครับเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวพี่น้องมาอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้สวัสดีครับ